ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพามาดูนะครับ ต้นข้าวนะครับที่ตัดไปแล้วนะครับครบ1สัปดาห์ นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับซึ่งก่อนตัดก็ หญ้านะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ใบค่อนข้างหนานะครับหลังจากตัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดู นะครับนะ ครบ1สัปดาห์แล้วนะครับคราวนี้การเปลี่ยนแปลงนะครับของข้าวนะครับหลังตัด1สัปดาห์จะเห็นว่านะฮะใบเขาจะเขียว นะครับเนี่ยเขียวเข้มมากนะครับอันนี้ก็คือ ใบที่โดนตัดหรือว่าวัชพืชที่โดนตัดนี้ยังไม่ได้ย่อยสลายพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ นะครับสังเกตนะครับอันนี้ตัดที่ต้นนะครับเนี่ยสังเกตตอเดิมเขานะครับเนี่ยเราไม่ได้ตัดที่ใบเนาะ นะครับเนี่ยเราตัดที่ต้นเห็นไหมครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ยาวขึ้นมาน่าจะ ประมาณ20เซนได้เนาะนะครับ ก็เกือบเท่าตอเดิมแล้วนะครับเนาะปกติก็คือประมาณ2สัปดาห์นะครับก็จะเท่าเดิมเลยนะครับความสูงนะครับ เนี่ยคราวนี้มาดูเรื่องใบข้าวนะครับเนี่ยใบข้าวที่ตัดตอนนี้ก็จะเริ่มเน่านะครับเนี่ยใบเริ่มเปลี่ยนสีออกสีน้ำตาลแล้วนะครับใบก็จะเริ่มเน่านะครับเนี่ยมีบางส่วนที่ เริ่มเน่าไปแล้วนะครับเนาะนะครับหลังจากใบข้าวพวกนี้เน่ามันก็จะจมลงไปนะครับ จมลงไปก็ย่อยสลายนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับถ้าผ่านไปประมาณ3สัปดาห์นะครับ กอเดิมนะครับเนี่ยกอเดิมตอเดิมนะครับแล้วก็ตอใหม่นะครับเนี่ย ต้นใหม่ที่งอกขึ้นเขาจะโตนะครับโตกว่าตอเดิมจนถึงขั้นตอเดิมเขาปริออกนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยต้นนี้ เนี่ย เห็นไหมครับเขาก็จะ แทงยาวขึ้นมาอันนี้คือตัดใบนะครับไม่ได้ตัดต้นเนาะ โทษทีนะครับ อันนี้ก็คือตัดต้นนะครับไม่ได้ตัดใบ นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราตัดใบมันจะสูงคือความสูงของต้นมันก็จะเท่าเดิมนะครับประโยชน์ก็จะน้อยนะครับเราเน้นที่ตัดลำต้นแล้วก็เน้นตัดต่ำ นะครับต่ำแค่ไหนก็คือตัดต่ำ เท่ากับระดับผิวน้ำนะครับก็คือเหนือผิวน้ำขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับเนาะอันนี้น้ำมันลดแห้งลงไปแล้วนะครับเนาะเนี่ยเหนือขึ้นมาประมาณ1นิ้วก็คือใช้ระดับน้ำเป็นระดับในการวัดเกณฑ์ความสูงต่ำในการตัดส่วนมากก็คือจะสูงกว่าระดับผิวน้ำอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับเนาะเพราะว่าถ้าตัดต่ำกว่านี้นะครับใบมีดเราก็จะโดนน้ำ นะครับ ใบมีดก็จะโดนน้ำ นะครับเนี่ย นะครับแต่ถ้าเกิดเราตัดใบนะครับเราตัดสูงนะครับหนึ่งก็คือลำต้นมันยังสูงเหมือนเดิมนะครับมันก็ บางทีข้าวนะครับความสูงสูงมากไปมันก็จะล้ม นะครับมันก็จะล้มเนาะ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มย่อยแล้วนะครับเริ่มย่อยสลายถ้ามันเป็น สัปดาห์ที่2เข้าสัปดาห์ที่2นี้ใบเขาจะเขียวเข้มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ เห็นไหม นะครับแปลงนี้ก็จะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแปลงนี้ นะครับน้ำเริ่มแห้งเนาะ นะครับน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเขียวเข้มเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวพาเดินดูตรงที่ โซนนี้ก่อนตัดนี้มันจะหนามากนะครับในใบข้าวเขาจะหนาค่อนข้างถี่เนาะ นะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ก็คือใบเขาจะเห็นไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แล้วนะครับ สังเกตโซนที่ถี่ๆนะครับเห็นไหมใบเขาก็จะ เริ่มออกเห็นไหมสีก็จะต่างกันกับตรงที่ห่างเพราะตรงห่างเห็นไหมใบเขาจะเขียวเข้มนะครับโซนนี้ถี่เพราะว่า อัตราการกินปุ๋ยกินอาหารเขาก็จะ เขาเรียกครับคือมันแย่งกันกินเนาะ นะครับเพราะนั้นถ้าหว่านก็คือหว่านค่อนข้างที่จะ ไม่ถี่เกินไปแล้วก็ไม่ห่างเกินไปเนาะถ้าห่างมากมันก็ปัญหาเรื่องหญ้าก็จะเกิด เยอะนะครับในขณะถ้าถี่เกินไปนะครับเนี่ยมันก็ผลผลิตอาจจะไม่ดีเนาะ นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู นะครับเดี๋ยวพาเดินมาดูนะครับตัวนี้ก็คือ น้ำแห้งเนาะแปลงนี้ไม่สามารถคุมระดับน้ำได้นะครับต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวแต่ว่าวันที่ตัดนะครับก็คือ มีน้ำอยู่เนาะนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ เป็นทางเข้าน้ำนะครับปล่อยเข้ามาในแปลงนา นะครับ เนี่ยโซนนี้นะครับ เห็นไหมฮะตรงที่ ข้าวห่างนะครับไม่ถี่เท่าไหร่นี้ใบเขาจะเขียวเข้มเลยเนาะ นะครับเขียวมากเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับเขาจะค่อนข้างเขียว นะครับเนาะอันนี้ก็คือ ใส่ปุ๋ยก่อนตัดนะครับเนาะใส่ปุ๋ยก็คือใส่ปุ๋ยตั้งแต่ข้าวอายุประมาณ2สัปดาห์แล้วใส่ปุ๋ยนะครับ เนาะแล้วก็ ตัดนะครับตัดช่วง แปลงนี้นะครับก็คือตัดช่วงกลางเดือนนะครับเนาะประมาณ ตัดช่วงต้นเดือนนะครับกรกฎานะครับวันนี้ก็กลางเดือนกรกฎาแล้วนะครับ นะครับ ช่วงที่ตัดนี้ที่ผมลงมาดูก็คือหญ้ายัง ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงที่ ตัดข้าวแล้วดีที่สุดก็คือช่วงที่หญ้าออกดอกนะครับเนาะคราวนี้หญ้าออกดอกเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับการหว่านนะครับถ้าเราหว่านเร็วหว่านหัวปี นะครับ หญ้าก็จะ ออกดอกเร็วนะครับโดยเฉพาะพวกหญ้าผือเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเราหว่านช้านะครับข้าวก็ งอกช้านะครับในขณะที่หญ้าก็จะเป็น ออกดอกช้านะครับทำให้ระยะเวลาในการตัดแล้วก็จะช้าตามไปด้วยนะครับ สังเกตนะครับโซนนี้ก็ยังมีหญ้าผืออยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมหญ้าผือที่กำลัง ออกดอกอยู่เห็นไหมครับเนี่ย นะก็หญ้าผือยังออกดอกไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะ นะครับ ใบเขาจะ สวยนะครับ แล้วก็แปลงนาค่อนข้างสะอาดนะครับ ซึ่งก่อนตัดนี้จะค่อนข้าง รกมากนะครับ เนื่องจากว่ามีหญ้าค่อนข้างเยอะเนาะ เดี๋ยวมาดูแปลงนี้นะครับ สังเกตใบข้าวอันนี้น้ำเริ่มแห้งเนาะ นะครับ น้ำเริ่มแห้งนะครับเบิ่ง ดูใบข้าวเห็นไหมฮะมันก็จะ เนี่ย นะครับมันก็จะค้างอยู่แบบนี้มันก็ปกคลุมหญ้าไว้อยู่เนาะ นะครับ ในขณะที่หญ้านะครับที่โดนตัด เดี๋ยวมาดูหญ้าที่โดนตัด มันก็ยังไม่งอกนะเห็นไหม ก็ยังมีตอเขาอยู่นะครับ อันนี้คือน้ำไม่ท่วมเนาะแต่เกิดน้ำท่วมเนี่ยเห็นไหมครับหญ้าบางชนิดนี่ตายเห็นไหมครับอันนี้คือน่าจะเป็นหญ้าผือ นะครับหญ้าผือนี่ตายเนี่ยเดี๋ยวผมให้ถอนให้มันดู เนี่ยเห็นไหมครับหญ้าผือ หญ้าผือที่มันออกดอกแล้วนะครับ เวลาตัด นะครับเขาจะตายในขณะที่สังเกตนะใบข้าวก็จะเริ่มเน่า นะครับเนี่ยแปลงนี้ค่อนข้างเขียวเข้มเลยเนาะ นะครับ ค่อนข้างเขียวเขียวมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำนะครับเนี่ยถ้าฝนตกนะครับ น้ำท่วม ใบข้าวพวกนี้นะครับ ใบข้าวพวกนี้ก็จะย่อยสลายนะครับ ลงไปกลายเป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีเลย นะครับ ในช่วงตัดข้าวแล้วก็ตัดแต่ง คะนาไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะนะครับ ตัดนี้ถ้ามีน้ำนี่จะดีมากนะครับ ถ้าแปลงนาไหนที่มีน้ำ นะครับ ก็จะดีหน่อย แต่ถ้าเกิดแปลงนาไหนไม่มีน้ำก็ต้องดูอายุของหญ้าดีๆเนาะ นะครับ เพราะว่าแปลงนาที่ไม่มีน้ำเวลาเราตัดนะครับ มัน ใบข้าวมันจะไม่ได้คุมหน้าดิน จนทั่วเหมือนกับมีน้ำนะแต่ถ้าเกิดแปลงนาที่มีน้ำเวลาเราตัดใบข้าวเขาจะคุมหน้าดินไว้นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ นะครับ แปลงนี้นะครับ เพราะนั้นนะครับ ใครที่ยังกลัวในการทำนาหว่านแล้วตัดข้าวนะครับยังใช้พวก ยากำจัดหญ้าอยู่นะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนนะครับ วิธีในการกำจัดวัชพืชในนาข้าวโดยการ ตัดข้าวเนาะนะครับ มันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เรื่องป้องกันปัญหาข้าวล้มนะครับ เรื่องพวกแมลงศัตรูพืชนะครับต่างๆนะครับเพราะว่าใบข้าวมันไม่หนาลดพวกการเกิดเพลี้ยหรือเชื้อราต่างๆกรณีใบข้าวทึบแล้วก็ลดปัญหาข้าวล้ม นะครับ เพราะว่าต้นข้าวสูงมันอาจจะล้มได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าต้นมัน หนาไปนะครับ ใบเยอะไปมันก็จะผลผลิตนะครับ เมล็ดข้าวก็จะไม่เต็มที่เนาะ นะครับทำให้ผลผลิตเราก็ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะนั้นก็ลองเปลี่ยนนะครับ วิธีการมาหว่านแล้วก็ลองมาตัดดู นะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ที่มาพูดคุยในเรื่องของการตัดข้าวและพามาดูว่าข้าวอายุนะครับ3 สัปดาห์หลังตัดนะครับ มัน โตขึ้นสูงขนาดไหนนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ผมเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ